สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆกับห้องเรียนครูอะไรเอ่ย ห้องเรียนครูเจี๊ยบนั่นเอง วันนี้วันอะไรคะ เด็กๆเห็นเสื้อคุณครูไหมคะ สีอะไรเอ่ย สีเหลืองนั่นเองค่ะ วันนี้วันจันทร์สีเหลืองนั่นเอง สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยที่เด็กจะได้เรียนรู้กัน เด็กๆต้องทำอะไรก่อนคะ เอาอะไรขึ้นมาเอ่ย ดอกบัวใช่ไหมคะ ดอกบัวสวยๆเลย เอาขึ้นมาหรือยัง และอะไรเอ่ย สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ่า ใครจำเพลงของคุณครูเจี๊ยบได้แล้วบ้าง ยกมือขึ้นเลยค่ะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆทำท่าทางประกอบเองนะ เดี๋ยวคุณครูจะคุณครูเจี๊ยบจะร้องให้โอเคไหมคะ เอ้า หนึ่ง สอง สาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  อ่า เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว อ้าว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เราไปเรียนกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เรา ของชาวอาเซียนรวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ เรามารวมใจ มารวมใจ มาเลเซียมา กัมพูชาลาวไทย
สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน
วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องสถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวค่ะ เรามาดูประเทศแรกกันเลยนะคะ ก็คือประเทศไทยของเรานั่นเอง ก็คือ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเลยนะคะ มาดูประเทศที่สองกันนะคะ ประเทศบรูไนก็คือมัสยิดทองคำค่ะ มีความงดงามอลังการที่สุดในประเทศบรูไนเลยค่ะเด็กๆ ประเทศที่สามนะคะ กัมพูชา ปราสาทนครวัดนะคะ เป็นแหล่งมรดกโลกที่มีความงดงามและมีความยิ่งใหญ่ในประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะ ประเทศที่สี่นะคะ ก็คือประเทศมาเลเซีย คือตึกแฝดนั่นเองค่ะ จะมีความสูงที่สุดในโลกนะคะ เชื่อมต่อกับสะพานลอยฟ้า และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามของประเทศมาเลเซียเลยค่ะเด็กๆ ประเทศที่ห้านะคะ สิงคโปร์ คือเมอร์ไลออนนะคะ มีเสน่ห์ต้องมนตราความงดงามแห่งศิลปะตัวสิงโตนะคะ จะอยู่ด้านบน และด้านล่างจะเป็นปลาค่ะ ประเทศที่หกนะคะ ประเทศลาว เป็นประตูไซนะคะ เป็นสถานที่ที่ฮิตในประเทศลาวเลยค่ะเด็กๆ ประเทศที่เจ็ดนะคะ พม่าหรือเมียนมาค่ะ คือเจดีย์ชเวดากองนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพม่าที่งดงามมากเลยทีเดียวค่ะเด็กๆ ประเทศที่แปดนะคะ เวียดนาม ก็คืออ่าวฮาลองนะคะ เป็นหมู่เกาะหินปูน รูปทรงแปลกๆ จนกลายเป็นความน่ามหัศจรรย์ของธรรมชาติ และเป็นมรดกของธรรมชาติด้วยค่ะ ประเทศที่เก้านะคะ อินโดนีเซีย จะเป็นบูโรพุทโธนะคะ เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ ที่งดงามมากทีเดียวเลยค่ะเด็กๆ มาดูประเทศสุดท้ายกันเลยนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ เป็นป้อมปราการอินตรามูรอสนะคะ อ่า เป็นนครแห่งความทรงจำนะคะ เป็นเมืองโบราณที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองมะนิลานั่นเองค่ะเด็กๆ สวยเลยใช่ไหมล่ะ มาดูการบ้านของเราบ้างนะคะ เด็กๆ ประจำวันจันทร์สีเหลืองนั่นเอง เด็กๆ เปิดไปหน้านี้เลยนะคะ ครูเจี๊ยบจะให้เด็กๆ ระบายสีภาพสถานที่ในประเทศกลุ่มอาเซียนนั่นเอง ภาพนี้ก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ เป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ หรือวัดพระแก้ว ให้เด็กระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูเหมือนเดิมเลยนะคะเอาแล้วการบ้านในวันถัดไปนะคะวันอังคารสีชมพูนั่นเอง เด็กๆเปิดไปอีกค่ะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ เป็นภาพนี้เลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ภาพนี้ก็เป็นประเทศสิงคโปร์นั่นเอง คือเมอร์ไลออนพาร์คนะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามเช่นกันเลยค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเจี๊ยบดูในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพุธสีเขียวนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย